เจอรี่
ว่าไง
ตื่นมาเล่นกัน
ไม่อ่ะเจอรี่ง่วงอ่ะไม่เห็นเหรอว่าเจอรี่นอนอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่ค่อยมีแรงเลยอ่ะ
ออกไปเที่ยวข้างนอกกัน ไปเร็ว
ไม่เอาไม่ไปไหนทางนั้นแหละเจอรี่จะอยู่ในห้องเนี่ยแหละ
เอาโบเอาโบเอาโบ ออกไปข้างนอกเป็นเพื่อนหน่อยสิเอาโบเอาโบ ไปดูนกกัน
ไม่เอาอ่ะ เอาบัว เอาบัวไม่สะดวกอะตอนนี้เอาบัวง่วงอะ
ตื่นก่อนปกติเรียกดีๆเนี่ยไม่เคยได้ผลเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีนี้กัน ซื้อของกินมาใหม่มีแมวตัวไหนอยากลองไหมนะ
มีเรียกเจอรี่หรือเปล่า
ออกไปข้างนอกกัน จ้างชั่วโมงละซองโอเคไหม
อืมอย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยอุ๊ยมิวซื้อเบลลาต้าซุปมาเหรอขอมาจำก่อนหนึ่งซองได้ไหม
อ่ะ เอารสไหนเลือกมา
โอ้ยคำถามวัดใจก็แกะไปเลยสองซองมีตั้งสองซองแล้วจะกักไว้ทำไม เร็วกว่านี้มิ้วเร็วอย่าปวกเปียกเออทำอะไรให้มันแข็งขันหน่อยแล้วถ่ายอะไรไว้เนี่ยโอ้ยถ่ายตลอดเวลาเลยอืมกลิ่นดีนะเนี่ยอุ้ย อุ้ยอร่อยอะอร่อยมากเลยอะมิ้ว
มีแมวอ้วนอีกตัวเดินออกมาแล้วนะคะ เอาโบลองไหม
เอาขนมมาล่ออีกแล้ว
ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่เหลือเทียงมาเลยมิวอุ้ยหอยลายมาเป็นตัวเลยน่ากินอ่ะ
ปกติเนี่ยอัลโบเป็นแมวที่ชอบกินซุปมากๆค่ะ มีไปเจอตัวนี้มาของเบลล็อกต้าเขาเป็นอาหารแมวที่ไม่เติมเกลือ เด็กๆกินตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มการได้รับน้ำนะคะ แล้วก็ผสานการบำรุงสี่ระดับเลย แล้วก็ปลอดภัยต่อไตน้องๆด้วย ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารโซเดียมไนไตรท์ด้วย โซเดียมไนไตรท์เนี่ยมันจะเป็นสารเร่งสีแดงนะคะ ใส่ให้อาหารดูน่าทาน แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยมันก็เป็นสารก่อมะเร็งได้ด้วยนะคะของแบรนด์นี้เนี่ยเขามีหลายรสเลยนะคะ แต่ละรสเนี่ยก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกัน ตอนแรกกลัวเด็กๆจะไม่ทานนะคะ แต่พอเห็นเลียจานขนาดนี้แล้วแบบโอ้โห คุณแม่ปลื้มปริ่มมาก ชอบไหมอาโบ
ขอขออีกซองได้ไหมอ่ะอร่อยจนอดใจไม่ไหวเลย